ทำไมบางคนฉีดร่องแก้มไป แต่ว่าร่องแก้มเนี่ยยิ่งดูชัดแล้วก็ยิ่งดูหน้าผิดรูปคะสาเหตุมันไม่ได้เกิดจากว่ามีร่องแค่ตรงนี้นะคะ แต่สาเหตุอ่ะมันขึ้นไปอยู่ตั้งแต่กระดูกด้านบนเลย ตรงบริเวณใต้ตาหรือว่าหน้าแก้มเนี่ยที่มันทรุดมันกร่อนลง แล้วเลยทำให้เห็นร่องแก้มชัดขึ้นค่ะ การที่เราไปแก้ปัญหาตรงแค่บริเวณร่องแก้ม และเราไม่มาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะ จะทำให้การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันยิ่งไปทำให้เนื้อตรงบริเวณนี้มันกองมันบวมขึ้นนะคะ แต่ก็ยังดูหย่อนอยู่ดีทำให้หน้าเราเนี่ยยิ่งดูอ้วนยิ่งดูบวม แล้วก็ยิ่งดูผิดธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปัญหาร่องแก้มแล้วเนี่ยอยากให้ดูที่ต้นเหตุเลยว่ามันเกิดจากกระดูกที่ทรุดบริเวณไหนบ้างนะคะ และแก้ให้ตรงจุดไม่ว่าจะเป็นการฉีดหน้าแก้ม หรือว่าใต้ตาหรือว่าขมับก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยไล่ลงมาดูว่าบริเวณร่องแก้มเนี่ยยังเหลือมากน้อยแค่ไหนค่ะ เพราะฉะนั้นการถมไปเลยที่ร่องแก้มเนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นร่องแก้มชัดเจนมากขึ้นได้ค่ะ